สวัสดี สวัสดีครับอยู่ผมเองครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมฟอป้านะครับผม กดเดี๋ยวนะ กดนะ นี่ฟอป้าอยู่ไหน เดี๋ยวเนี่ย ขอพิมพ์ก่อน ฟอป้า ได้แต่ฟอป้าพิมพ์ไม่เป็นแหละ ตอนนี้ ฟอ L O P P E ป๊าป้า เดี๋ยวขอพิมพ์ตามอันนี้กัน เลด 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 นี่พิมพ์อย่างนี้ครับ ก็เว้นวรรคแล้วก็ อะ แล้วก็เว้นวรรค แล้วก็ฟป้าแล้วก็ นี่ครับ ถ้าท่านผู้ชมได้ยินเสียงฝนก็ไม่ต้องสนใจนะคะอ่าพอดีบ้านฝนผมมันตกนะครับ นี่อ่ะฟอปป้า นี่ครับ ก็จะเจอนะครับอันนี้อันนี้เอานะ เราจะเห็นฟอปป้าดูในเว็บรู นี่ ก็ อาจจะ มีเสียงไอเข้ามา อืม เจ้าสิแอน ตื้อตื้อตื้อ ตื้อ